น้องราคาน้องอรดีนั่นใงลาสมณนโคโดมผู้บรรลุธรรมใช่แน่แล้วพี่ตันหาต้องใช่พระสมณโคโดมแน่แล้วบิดาของพวกเราผู้เป็นถึงพญามารแม้จะยกกองทัพมาทำลายด้วยตนเองอย่างพ่ายแพ้กลับไปพวกเราต้องหาทางแก้แค้นให้จุงได้พี่ตันหาพี่ราคาในโลกมนุษย์นี้น้องยังไม่เคยเห็นชายใดที่จะมีจิตใจหนักแน่นเอาชนะพวกเราสามคนพี่น้อง ผู้เป็นตัวแทนแห่งความลุ่มหลงในการมาชันทะไปได้สักคนเลยน้องอรดีพูดถูกแล้วพวกเราจะใช้ความเป็นหญิงผูกมัดพระสมณโคดมให้ติดตรึงลุ่มหลงอยู่ในการมาชันทะตราบนานเท่านาน <g ather> เจ้าชายเจ้าชายเจ้าทิดามานพวกเจ้ากลับไปเสียเถิดสิ่งที่พวกเจ้าพยายามอยู่นั้นไม่อาจทำให้เราลุ่มหลงได้เราได้ทำลายความอยาก และความพึงพอใจใดๆจนหมดสิ้นแล้วหม่อมชั้นตันหากับน้องราคาและน้องอรดีไม่ได้แกล้งใช้เล่บานยาแต่พวกหม่อมชั้นพึงพอใจในพระองค์จริงๆนะเพคะจริงๆนะเพคะแต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยมีชายใดที่ทำให้พวกหม่อมชั้นพอใจ และหลงไหลมันอย่างพระองค์มาก่อนเลยนั่นสิเพคะพวกบ่อมชั้นสามพี่น้องยินดีมอบกายมอบใจแด่พระองค์โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆขอเทพระองค์พึงพอพระไทยแม้จะเป็นเวลาอันสั้นก็ตามทีพวกหม่อมชั้นก็ยินดียังหาที่สุดไม่ได้เพคะเราได้บอกพวกเจ้าแล้วว่าเราได้ทำลายความอยากและความพึงพอใจใดๆจนหมดสิ้นแล้ว ยังจะมีสิ่งใดที่พวกเจ้าจะสแสวงหาได้ในที่นี้จงไปเสียเถิด มำนาโคโดมผู้ตรัสร้ปบรรลุธรรมตกอยู่ในอำนาจได้อีกแล้ว ในสัปดาห์ที่6พระพุทธองค์เสด็จไปประทับเสวยมุติสุขที่ใต้ต้นมุจลินตลอดสัปดาห์นั้นมีฝนตกพรำตลอดเวลา พญานาคชื่อมุจลินทน,นาคราเกิดศรัทธาจึงเข้าไปใกล้แล้วเหลื้อรอบพระพุทธองค์เป็นขนกแล้วแผ่พังพานอยู่เหนือพระเศียรป้องกันลมและฝนไม่ให้ตกต้องพระวรกายได้ ครั้นลมและฝนสงบแล้วก็คลายขนดออกแปลงเป็นมานบน้อยเฝ้าถวายบังคมพระพุทธองค์ข้าพระพุทธเจ้ามุจลินาคราชขอถวายอภิวาทต่อพระพุทธองค์ ความสงัเป็นความสุขของบุคคลผู้มีธรรมความยินดีในที่สงัความไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายความปราศจากความกําหนัดการพ้นจากกามทั้งปวงเสียได้เป็นความสุขที่ประเสริฐในโลกการกําจัดความถือตัวตนเป็นความสุขอย่างยิ่ง พระพุทธองค์เสวยวิมุติสุขมาตลอดเจ็ดสัปดาห์ยังไม่ได้เสวยพระกยาหารข้าพระองค์จึงได้นำผลสมอที่เป็นทิพยโอสถจากเทวโลกมาน้อมถวายขอพระพุทธองค์ทรงรับไว้ด้วยเถิดพานิชทั้งสองนี้เคยทำบุนร่วมกับเรามา วันที่เราจะสงเคราะห์ให้ได้พบพระพุทธเจ้าดูสิพี่ตะปุษสะอยู่ดีๆเกวียนของเราทุกเล่มก็หยุดนิ่งเหมือนลอถูกตรึงติดกับพื้น คนของเราช่วยกันเคียนตีว้วให้ออกแรงลากเท่าไรเวียนก็ไม่ยอมขยับเลยอ่ะอืมแปลกจังทำไมถึงข้านิททั้งสองอพวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าขณะนี้มีมหาบุรุษเพิ่งจะตรัสรูเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ร่มไม้เกตด,ด้านโน้นพวกเจ้าจงไปกราบเคารพและถวายข้าวสตุก้อนสตุผงที่พวกเจ้านำติดตัวมา พวกเจ้าก็จะพบกับประโยชน์สุขตลอดไปข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองขอถวายข้าวสัตรูก้อนสัตุผง ขอพระพุทธองค์ทรงรับด้วยเถิดบาทของเราหายไปก่อนวันตรัสรู้เมื่อครั้งที่รับข้าวมัทุปยาตจากนางสุชาดาถาทองที่ใส่มาได้อธิษฐานบาร,รมีลอยน้ำไปคราวนี้นายพาณิชย์ทั้งสองมาถวายอาหาร บรรพชิตไม่ควรจะมีบาทเกินกว่าหนึ่งใบข้าพระพุทธเจ้าทปุทษสะและน้องพันลิกาขอแสดงตนเป็นอุบาสกในพระพุทธศาสนาและขอถึงพระพุทธกับพระธรรมเป็นสรณะที่พึ่งตลอดชีวิต พระพุทธเจ้าทั้งสองปราถนาจะได้สิ่งของสักอย่างหนึ่งเพื่อไว้สักระบูชาขอทรงประทานด้วยเถิด เราได้ตรัสรู้ธรรมอันละเอียดลึกซึ้งยากที่คนทั่วไปจะรู้และปฏิบัติได้บุคคลในโลกนี้มีหลายจำพวกพวกที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เมื่อฟังธรรมก็รู้และเข้าใจได้ในเวลาอันรวดเร็วเปรียบเสมือนดอกบัวที่อยู่ผลนน้ำเมื่อต้องแสงอาทิตย์ก็เบ่งบานทันทีพวกที่มีสติปัญญาปานกลางเมื่อฟังธรรมและได้รับการอบรมฝึกฝนเพิ่มเติมก็สามารถรู้และเข้าใจได้ในเวลาไม่นานเปรียบเสมือนดอกบัวที่อยู่ปริ่มน้ำ ซึ่งจะบานในวันถัดไปพวกที่มีสติปัญญาน้อยเมื่อฟังธรรมและได้รับการอบรมฝึกฝนอยู่เสมอมีความเพียรมีศรัทธาในที่สุดสามารถรู้และเข้าใจได้เปรียบเสมือนดอกบัวที่อยู่ใต้น้ำซึ่งจะค่อยๆพ้นน้ำแล้วเบ่งบานได้ในที่สุดพวกสุดท้าย แม้ฟังธรรมเท่าไหร่ก็ไม่อาจเข้าใจความหมายหรือรู้ตามได้แต่ก็เป็นปัใจจัยให้บรรลุธรรมในพบต่อๆไปเปรียบเสมือนดอกบัวที่จมอยู่กับโคลนตมมีแต่จะตกเป็นอาหารของเต่าปลาไม่มีโอกาสพ้นน้ำเพื่อเบ่งบานเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเราจะรักษาชีวิตไว้เพื่อเผยแผ่พระธรรมสั่งสอนมวลมนุษย์ จนกว่าพระพุทธศาสนาจะแพร่หลายประดิษฐานมั่นคงเพื่อประโยชน์สุขแก่มวลมนุษย์สาธุน่าเสียดาย 阿าล,าละดาบทสิ้นชีพมาเจ็ดวันแล้วส่วนอุทุกาดาบทก็มาด่วนจากไปเมื่อวานนี้เองนี่ถ้า阿าล,าละดาบทยังมีชีวิตอยู่ต่ออีกเจ็ดวันและอุทุกาดาบทอยู่คอยท่าอีกเพียงวันเดียวทั้งสองก็จะได้บรรลุอมตะธรรมอย่างแน่นอนพระพุทธองค์ทรงอย่างรู้ด้วยทิพยญยณ ถึงความตายของอาลาระดาบทกับอุทะกดาบทแล้วทรงระลึกถึงปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่เคยปรนิบัติเมื่อครั้งที่ทำทุกรกิริยาว่าเป็นผู้มีสติปัญญามากถ้าได้สดับฟังพระธรรมเทศนาจะสามารถบรรลุธรรมได้รวดเร็ว นั่นพระสมณะโคโดมที่พวกเราเคยปรนิบัติรับใช้อยู่ระยะหนึ่งนี่นาใช่จริงๆด้วยอยู่ๆก็เลิกบำเพ็ญเพียรเอาอย่างนี้ถ้ามันถึงพวกเราจะไม่ไว้วไม่ลุกขึ้นต้อนรับปูแต่อาสนะเอาไว้ถ้าพระท่านอยากจะนั่งก็นั่งไปเถอะ ดูสิความดีใจที่ได้พบพระสมณะโคโดมทำเอาพวกเราลืมเรื่องที่ตกลงกันไว้ว่าจะทำเป็นไม่สนใจแม้แต่เราโกนถันญักก็ยังลืมหมดเลยท่านสมณะโคโดมทำไมที่ได้มาพบกับพวกเราที่ป่าแห่งนี้ได้ล่ะพวกท่านจะได้เรียกเราเช่นนี้เลย บัดนี้เราได้บรรลุธรรมโดยชอบแล้วพวกท่านจงตั้งใจรับฟังเถิดถ้าปฏิบัติตามไม่นานพวกท่านจะได้บรรลุธรรมในขณะที่ท่านบำเพ็ญทุกขระกิริยาเป็นเวลาช้านานนั้นท่านยังไม่อาจบรรลุธรรมพิเศษได้เลยเมื่อท่านเลิกความเพียนเป็นเหตุให้พวกเราต้องจากมาแล้วจะบรรลุธรรมพิเศษได้อย่างไง ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นเราเคยกล่าววาจาเช่นนี้กับพวกท่านบ้างหรือไม่จริงนะท่านไม่เคยกล่าววาจาเช่นนี้มาก่อนเลยการพัวพันด้วยความสุขในกามการทรมานตนให้ลำบากทุกยาก เป็นสิ่งที่บรรพชิตไม่ควรทำไม่ใช่หนทางแห่งการตรัสรู้ทางดำเนินสายกลางคือมักมีองค์แปดเป็นไปเพื่อพระนิพพาน อริยสัจคือความเป็นจริงอันประเสริฐสี่ประการได้แก่ทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจควรกำหนดรู้สมุทัยคือความอยากอันเป็นเหตุของทุกข์ควรละนิโรธคือความดับทุกข์ควรทำให้แจ้ง และมักคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ควรทำให้เกิดขึ้นพระพุทธองค์ทรงแสดงปรถมเทศนาจบแล้วท่านโกนธัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันคนแรกอันญ,ญากลธัญญะอัญยากลธัญญะโกนธัญญะรู้แล้วหนอ ข้าพระองค์ขอบรประชาเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดทำอันเรากล่าวดีแล้วจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด พระพุทธองค์ได้ประทานบรรพชาท่านวัปะวันแรมหนึ่งค่ำท่านพัทิยะวันแรมสองค่ำท่านมหานมะวันแรมสามค่ำและท่านอสิชิวันแรมสีม่ค่ำพอถึงวันแรมห้าค่ำเดือนแปดพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมเทศนาอนัตตลักษณะสูตร ขันห้าได้แก่รูปคือร่างกายเวทนาคือความรู้สึกสุขความทุกข์สัญญาคือความจำมั่นหมายสังขารคือความคิดปรุงแต่งวิญญาณคือความรู้อารมณ์ต่างๆสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเขาไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเขาสิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยงมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดาหลังจากฟังพระธรรมเทศนาภิกษุปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ได้บรรลุเป็นพระอรหรันต์